ตอนนี้เราถึงอยู่ที่อาหยงนะครับภูทับเบิก มาพักรถแป๊บหนึ่งก่อนขึ้นเขา แล้วเราก็จะพบกับ วิวสวย สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ต่อจากนั้นเราก็เดินทางไปกางเต็นท์ที่สวนสวรรค์ภูทับเบิกนะครับ บอกไว้เลยทางขึ้นนี่ชันมากเลยนะครับ ขาสั่นหมดแล้วเนี่ย ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงสวนสวรรค์ภูทับเบิกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าขึ้นมาได้ยังไงครับรถเราเตี้ยมากนะครับ ชันมากขึ้นจนขาสั่นเลย ของเขิงหน้ารถนี่ หล่นหมดเลยนะครับ วันนี้คนเยอะมากครับเป็นวันหยุดยาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านล่างนะครับ เราได้แค่ที่จะกางเต็นท์แล้ว เหลือหนึ่งที่พอดีนะครับสำหรับเรา เราได้จุดด้านล่างนะครับ ก็ลำบากในการขนของนิดหน่อยนะครับ ต้องเดินลงเดินเดินขึ้นนะครับ ขอให้ไม่ลมครับวันนี้ นี่ครับกำลังออกแบบนะครับเป็นเต็นท์กระโจมไม่มีสมอบกนะครับ ตอกไม่ได้นะครับ ตอนนี้ข้าวจีกำลังออกแบบ เป็นไงครับ ออกแบบไปถึงไหนแล้ว ดูวิวบรรยากาศหน้าเต็นท์นะครับ ว้าว
ตัดไม่ได้เร็วๆเธอตัดให้หน่อย
สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับต้องรีบกางเต็นท์ โอเคครับ เต็มทุกแคร่เลยนะครับตอนนี้
กลางเตียนกับฝนก็ตก ตอนนี้เราได้ครึ่งทางนะคะต่อไปเราจะลง โล่ง
หนึ่งสองสาม ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ หนาว <laughs> นางบอกว่าหนาว ก็ดีเลยนะครับ แล้วก็กางทาร์ปเรียบร้อยนะครับ เต็นท์เรา อืม เต็นท์เราพอดีกับแคร่พอดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นแคร่เล็ก แค่เหลือเลือกนะครับ แต่ก็ แต่ก็สุดยอดนะครับ
ก็เรามาช้า
เรามาช้านะครับ เหลือแค่สุดท้ายพอดีครับ เหลือเลือก ฝั่งข้างหลังก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ มีรถขึ้น ส่วนฝั่งข้างหน้าก็จะเป็น ผาหัวสิงนะครับ แล้วก็ วัด ผาซ่อนแก้วนะครับ ไกลๆนู่น เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะครับ เห็นลางๆนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เกือบสุดเลยนะครับ ทางซ้ายเป็นจุดชมวิว สวนสวรรค์ นี่เป็นเหวลึกเลยนะครับ ขวาสุด ส่วนเต็นท์กระโจมนะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ พันห้าร้อย บาทนะครับ ฝั่ง วัดผาซ่อนแก้วนะครับ ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมนะครับ เต็นท์กระโจม ตรงจุดทางขึ้นก็เป็นร้านค้าสวัสดิการนะครับ ของสวนสวรรค์นะครับ ภูทับเบิก แล้วก็มีหมูกระทะบริการด้วยนะครับ จะเอาชุดเล็กชุดใหญ่ก็สั่งได้นะครับ
ร้องไห้ทำไมครับโก ร้องไห้ทำไมไม่น่าสงเตือ
ไม่ฟัง
ถ้าจริงอะเตา
เตา不什么？你是头不是？
ส่วนซุ้มนี้ก็จะเป็น ร้านกาแฟนะครับ น่าจะเปิดแค่ช่วงเช้านะครับ เพราะว่าตอนนี้ อ๋อเปิดอยู่ครับ ร้านกาแฟของสวนสวรรค์นะครับ ใครอยากดื่มกาแฟ ไข่ต้มไข่ลวก มีให้นะครับ จะนั่งกินตรงนี้ก็ชิลๆเหมือนกันนะครับ
ท่านผู้มีเกียรติ เราจะเริ่มต้น
ห้องน้ำก็อยู่ จะอยู่ด้านล่างนะครับ
เบอร์ตองแปดมงคล
ส่วนท่านที่นำเต็นท์มาเองนะครับก็ เช่าแค่นะครับแค่ละห้าร้อยนะครับ จะมา กี่คนก็ได้นะครับ แค่ละห้าร้อยเท่ากัน ส่วนด้านซ้ายจะเป็นเต็นท์กระโจมราคา สองพัน นะครับเพราะว่ามีห้องน้ำในตัวนะครับ อยู่ฝั่งทางขึ้นนะครับตรงนี้จะเห็นวิว ทางนี้จะเห็นวิวทางขึ้นเขานะครับ ส่วนของเราอยู่เกือบสุดนะครับ ตอนนี้กำลังนั่งชิวๆอยู่ทุกเต็นท์นะครับกำลังกินหมูกระทะ หอมกลุ่นเลยครับ ส่วนเรายังไม่ทำกับข้าวเลย
ตังทอนหมูกระทะเหรอยังนะ
นี่เต็นท์เรา เรียบร้อยแล้ว ข้าวจี ไปขึ้น จุดชมวิวกัน
มาดูทางตรงนี้มันสวย
สวยมากครับตรงนี้ทางขึ้นที่เราขึ้นมานะครับ
มีรถวิ่งขึ้น
ไม่รู้กี่โค้งครับชันมากนะครับ
ถ้าไปยืนบนฝั่งนู้นมันจะเห็นโค้งนี่ฝั่งนู้นเลย
ต้องฝีมือหน่อยนะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหน้าเต็นท์เรา โอ้ ตรงนี้ขึ้นสบายนะครับ ตอนนี้บรรยากาศน่าจะอยู่ที่กี่องศาครับข้าวจี ประมาณยี่สิบสองนะครับ กำลังหนาวกลางคืนน่าจะหนาวครับ ไม่ต้องเอาพัดลมมานะครับถ้ามาที่นี่ น้องหมูน้องหมาน้องกาน้องไก่ก็มาได้นะครับ ตรงนี้ก็สวยเดี๋ยวเราไปขึ้นข้างบนก่อน ไหน ว้าว วิวสัน สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ ตอนนี้ไม่มีหมอกไม่มีหมอกบดบังเลยครับ มองเห็นได้รอบทิศเลย สุดยอด ถึงแล้วสวนสวรรค์ วันนี้ทำอะไรกินครับ
นี่มีแกงเห็ดเผาะค่ะ แล้วก็ปลานิลอบสมุนไพร
แกงเห็ดเผาะกับปลานิลอบสมุนไพร
เผาะเราซื้อมาบนดอย
ซื้อมาบนดอย ไหนมีตลาดด้วยเหรอ โอเค
ข้างทางไง
โอเคครับก็มาดูหน้าตาสีสันก่อน กินนะครับว่าเป็นยังไงโดยฝีมือข้าวจี่นะครับบนดอยนะครับ เสร็จแล้วนะครับอาหารของเรา ปลาอบสมุนไพรนะครับ
กับแกงเห็ดเผาะ
แกงเห็ดเผาะฝีมือข้าวจี่นะครับ ชิมดูสิเป็นไงบ้าง
มันก็เหลืออยู่แค่ สามสิบเซนอย่างนี้เนี่ย มันก็โอเคแล้วนะ มันไม่อันตรายด้วย
อูมามิ ก็ ก็กินกับบรรยากาศชิลๆนะครับมองดูดาว บนท้องฟ้าแล้วก็ดาวบนพื้น ดินนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็มาลุ้นกันครับว่า จะมีทะเลหมอกให้ดูไหม ลงมือเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับ อากาศค่อนข้างหนาวนะครับ ก็มีลมด้วย เดี๋ยวมาลุ้นทะเลหมอกตอนเช้ากันนะครับ นกที่ตื่นก่อนย่อมออกหาหนอนกินได้ก่อน แต่หนอนที่ตื่นก่อนอาจถูกนกกินก็ได้นะ การออกมารับแสงแรกในยามเช้า มันเหมือนได้รับพลังงานบางอย่าง ที่จะเป็นกำลังให้เราขับเคลื่อน เพื่อใช้ชีวิตในวันข้างหน้าต่อไป เป็นไงบ้างครับ อร่อย ครับสำหรับช่วงเช้าก็ไม่เจอนะครับ ทะเลหมอก แต่อีกฝั่งหนึ่งก็พระอาทิตย์ขึ้นสวยมากนะครับ ก็มีหมอกปลายๆนะครับ สำหรับเมื่อคืนก็หนาวไหม หนาวนะครับ ประมาณกี่องศา สิบประมาณสิบห้าสิบหก ไม่ถึงนะ ก็หนาวครับ ดึกๆแล้วก็มีลมปล่อยๆครับ ช่วงเช้ามาก็ไม่ค่อยหนาวครับ ตอนนี้แดดมากครับ เดี๋ยวเรากินมาม่าเสร็จ เราก็จะกลับเลยนะครับ นะครับ และทันใดนั้นสิ่งที่เราตามหา มันก็มาหาเราจนได้ นึกว่าจะไม่มีหมอกซะแล้วครับ ขึ้นมาสายๆนะครับ หมอกเต็มไปหมดเลยครับ มองไม่เห็นอะไรแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้กี่โมงละเก้าโมง
มันเก้าโมงกว่าๆนะครับ เราจะขึ้นไปบนจุดชมวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ๋อแดดออกก่อน ต่างกันกับที่เราถ่ายวิวเมื่อวานนะ
ต่างกันมากครับ ระหว่าง ช่วงค่ำก็มีหมอกอยู่นะ
ไม่มีตอนที่เราขึ้นสายไม่มี
ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรแล้วนะครับ หมอกเต็มไปหมด
วันนี้ขอจบทริปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับทริปหน้าเราจะไปกางเต็นท์หรือไปตกปลา ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับทริปนี้เราต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ